การทำสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารเนี่ยทำให้หนูถูกหวย12 ล้าน
ถูกหวยล่าสุด12 ล้าน
วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์ไปทำงานที่เรารักกัน วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์ลุกอาบน้ำอย่าลืมแปรงฟัน
ให้ร้องเพลง
<laughs> แล้วโดนจูบไหมนะโดน French kiss
ว้าย
เปล่า
ฝรั่งเศสมันโอ้โห
อาริยองฟองเซเลย
อาริยองฟองเซเขาฟ้องเราหรือเปล่าที่เราอะไปตัดกรอบชุดเขากลัวโดนฟ้องก็ติดหัวโตติดหัวโตอยู่ไหนทำอะไร
ทำไมไม่โทรไปปรึกษานาราทำไมไม่โทรไปปรึกษานาราแต่หนู
ขาใหญ่เขาอยู่ ขาใหญ่เขาอยู่
<laughs> เพราะว่าหนูเสวนาในโรงหนังชอบการโดนทำเล็บ
ชีวิตกูมีตั้งเยอะถามอะไรแต่เละๆแท้ๆชอบจริงๆชอบสารแหน่เรื่องชาวบ้านสารแหน่เรื่องชาวบ้าน
โดน สนับสนุนโดยลิบิดลิปนางเงือก Mermaid Water Gloss สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตือจันบันเทิงเพจที่มีคนตามมากกว่า20 ล้านคน
collab กันเรามีคนตามรวมกันเนี่ย26 ล้าน
ว้าย
ได้ข่าวว่าหมายสารไปถึงบ้านคุณฝนแล้วหลอกคุณให้ไปปารีส
หนูอ่ะคือต้องได้ไปปารีสแต่ยายฝนอ่ะไปหลอกเจ้าของทัวร์อีกทีว่าเอานางไปเพราะว่าไปสั่งเยอะเกินกินคนเดียวเปิด1 ขวดคุณฝนบอกเอา1 ขวดเพราะหน้าใหญ่ แต่พอจ่ายตังค์ทำเป็นเหมือนกับว่าถ้าคุณไม่ออกอ่ะเจ้าของทัวร์ไม่ออกให้ฉันเนี่ยคุณจะเสียหน้านะ
ฉันน่ะนั่งคุยกับมันคุยไปคุยมามือไปกดโอนเงินโดยไม่รู้ตัว
โดนปล้นเหรอต้องเมมไปเลยนะว่าฝนคนชั่วอย่าไปเมมอะไรให้มันรู้ก่อนมีสติ
ไม่ ฉันเขียนว่าฝนคน
ป้าตือลองโทรหาหนูไหม
ไม่ <laughs> ว่าอะไร
อยากรู้ไหมว่าหนูเมมป้าตือว่าอะไร
ไปปารีสคราวนี้คอนเทนต์เนี่ยฝนบอกว่าจ้างนักแสดงเยอะมาก
เยอะมาก
set up กองละครขึ้นมาแล้วเราต้องเข้าไป casting เลย
จุดมุ่งหมายคือเราไปทัวร์
แล้วไปแอมกองถ่ายเขา
ไปแอมแล้วเดินผ่านปุ๊บแล้วเราเห็นแล้วว่าอันนี้คือต้องเป็นกองถ่ายแบบ international นี่แหละคือหนทางเดียวที่เราจะได้เป็นดาราระดับฮอลลีวูด casting ตรงนั้นเลยเขาก็ใจดีกับเราเขาบอกว่าเออขอบคุณนะที่มาโชว์แต่ก็ไม่ได้เอาตอนเนี้ย
คือไม่ยอมทำงานทำการไปเล่นแต่กับผู้ชายจนผู้ชายวิ่งหนีจริงหรือไม่
ผู้ชายวิ่งหนียายฝน คนภาคพื้นดินเนี่ยคือหนีแล้วนะ ยังชี้ให้ไปเล่นกับอาม่าอากงที่แบบว่าเดินกินกาแฟตอนเช้าอย่างเงี้ยให้ร้องเพลง
<laughs> แต่ว่ามีผู้ชายผมหยิกหลายคนในนั้นหล่อมากอาริยองฟองเซเลย
หล่อมาก อาริยองฟองเซ คือฟองซาซาซามัว
อ๋อ
คือมันเลิศ
แล้วโดนจูบไหมนะโดน French kiss
ว้ายบอกประสบการณ์ป้าหน่อยว่าป้าโดนบรรเลงรักยังไงเวลาป้าไปปารีส
ผู้ชายฝรั่งเศสเนี่ยจะจูบเราเนี่ยเขาจะจูบริมฝีปากล่างก่อนแล้วค่อยริมฝีปากบน
อ๋อคือเป็นวัฒนธรรมของทั้งเมืองเขาเลยที่เขาส่งต่อรุ่นต่อรุ่นหรอ
ใช่ ใช่หนูโดนไหม
เขาดูจากฟันล่างก่อนปุ๊บใช่ไหม
ฟันปลอมหลุดฟันปลอมหลุดเลย <laughs> ปารีสเนี่ยบาเก็ตเนี่ยอร่อยไหม
แล้วหลุด อร่อย feel เป็นบาเก็ตแบบ charcoal feel เหมือนกับเจอเพื่อนรัศมีแข
ประสบการณ์เสวนาของหนูญี่ปุ่นนี่หนูตัวท็อป
เขามีคำพูดที่ว่าปลาหมึกแถวบนปลาหมึกแถวล่าง
500 300 250แล้วก็25ตัวร้อย
บางคนอ่ะเขาจะมองว่าอ้วนๆอวบๆเนี่ยตลาดล่างไม่ดูแลตัวเองสุขภาพแย่อย่างนี้ใครเขาจะรักเธอมันมีป้าเข้าใจป้า
อ๋อ
คนเหล่านี้ที่เป็นหมีอ่ะเขาก็จะได้รับการเทิดทูนว่าเนี่ยเธอก็มีทางของเธอ
เพราะว่าหนูเสวนาในโรงหนัง
ว้าย เป็นเสวนาข้าราชการผู้ใหญ่ด้วย
เปิดโลกหนูเลย
คือเปิดโลกแล้วหนูไม่เคยเจออะไรที่มัน work เลยคือเดินอยู่คู่รักคู่หนึ่งถ่ายรูปเหมือนอย่างเงี้ยเอาหน้าเข้าไปสวมอย่างเงี้ยหนูก็มองแล้วอันนี้มันแปลกๆรูปนมใหญ่ๆอย่างงี้เวลาเขาเอาหน้าไปแล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันคือ background เนี่ยมันเป็นเหมือนกับโรงหนังแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นหนังโป๊ เป็นโรงหนังโป๊แล้วใหญ่ๆใหญ่ๆแล้วทุกคนหน้าเหมือนป้าตือหมด มีคนเดินอย่างงี้ เหมือนฉายหนังแบบธิดาซาตานปล่อยพลังอย่างเงี้ยแล้วไม่มีใครดูหนังเลยทั้งที่หนังอ่ะน่าสนใจมากป้าตือสาขาญี่ปุ่นอ่ะที่เดินงองแงกงองแงกอ่ะได้รับความนิยมสูงสุดเพราะอะไรรู้ไหม
เป็นตัวท็อป
เป็นตัวท็อปเอากระเป๋าที่ถือเหมือนกระสือเอกสารอ่ะรูดซิปออกแล้วใส่วิกขึ้นมาวิกดองกี้ ในเสื้อที่มีสูทอะไรอ่ะภายในนั้นมีชุดนักเรียนญี่ปุ่นค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรเดี๋ยวก็ประเด็นเยอะจังเลยวะ
ชาวเน็ตฝากถามมาบอกว่าปิงปองชอบการโดนทำเล็บ
ชีวิตกูมีตั้งเยอะถามอะไรแต่เละๆแท้ๆชอบจริงๆชอบสารแหน่เรื่องชาวบ้าน
โดน เล่าเรื่องนี้สิเรื่องดีๆเขาว่าลิซ่า
อย่างที่ป้าเข้าใจใช่ไหมล่ะว่าหนูอ่ะคือเสพแฟชั่นแม้จะไม่เหมือนก็ตาม
ปล่อยปั๊บอีก2 นาทีปั๊บหนูชุดออกเลย
หนูเลย ทุกคนมันคือของจริง มูแกล Official ใน TikTok
On you. So I cut.
โอเค
คือมูแกลเนี่ยก็คือว่าเราอะตามเขาตั้งแต่เขาเป็นแบบสมัยยุคแบบ70 80คือเขามาแรงสุดๆเลยเนาะป้าแล้วอยู่ดีๆอะหนูก็ไปทำชุดไป
เออ เออเออ
cover ชุดลิซ่าค่ะป้าแล้วหนูก็ถ่ายอะไรของหนูตามภาษา
เออ เออ
ก็มีคนเด้งมาแล้วก็มีติ๊กฟ้า
ว่า เออ
แล้วก็เห็นตัว M หนูก็คิดว่าโอ้ยมูแกนี่หว่า
เออ
ของปลอมมั้งเลยกดเข้าไปดูว้ายมูแกจริงแม่แอนเขาฟ้องเราหรือเปล่าที่เราอะไปตัดก๊อปชุดเขากลัวโดนฟ้องก็ติดหัวโตติดหัวโตอยู่ไหนทำอะไร
เออ ทำไมไม่โทรไปปรึกษานาราทำไมไม่โทรไปปรึกษานารากันดู
ขาใหญ่เขาอยู่ ขาใหญ่เขาอยู่
When I serve, bitch, you better swerve. Rubbing on my aura. Focus on my mind, taking my time.
ลุคไหนที่เป็นลุคที่ยากที่สุดแม่ชม
ไงป้าผู้ชมก็ยากมากยากตรงหน้าทำยังไงให้ไม่เหมือน
แอนโทเนีย
ถ้าเท่านี้ก็ยากมันต้อง attitude ด้วยท่ามันต้องเหมือนเพราะเราอยากจะเป็นเขาไง makeup ก็ต้องซูมดูว่าเฮ้ยมันแต่งสีอะไรคนกะขะอย่างเราบางทีมีแค่สีชมพูป้ายแก้มป้ายปากเนี่ยออกบ้านได้แล้ว
แต่ทุกคนบอกว่าสวยหมดนะชุดเชิ้ตสวยหมดยกเว้นวิก
จริงทำไงดีอ่ะ
วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์ไปทำงานที่เรารักกัน
เธอไม่เคยจะตายจากไปในใจฉันยังมีเธอ
การทำสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารเนี่ยทำให้หนูถูกหวย12 ล้าน
ถูกหวยล่าสุด12 ล้าน
ยังไงเล่าสิ
ก็หนูอะไปสวัสดีวันจันทร์วันอังคารใช่ไหมแล้วทีเนี้ยก็มีคุณแม่คนหนึ่งอะเขาแชร์ไปให้ร้านลอตเตอรี่เขาก็เอาลอตเตอรี่มาให้หนูลองตรวจดูงวดล่าสุดหนูถูกหวยไป56 ล้านนะคะ56 ล้านนะคะ อันนี้คือรายการอะไรอ่ะ
วันเกิดเอแคร์หนูจะป้าโยนกระดูก
<laughs> จับป้าโยนจนกระดูกหัก
เป็นลูกค้าต้องมาแคนเซิลจนกลายเป็นไวรัลนี่คือยังไงเสียงคำว่าปฏิบัติการ
เรา บัตการนั่นแหละคือกระเทยมันจับรวบจังหวะการเหวี่ยงเนี่ยเราต้องเหมือนเหวี่ยงแห
ถูก
เพื่อให้หัวป้าไม่ลงตูดป้าไม่เคลื่อนและนอนไปเป็นแนวนี้ ถ้ามันเสียแผนละแล้วหัวลงโคตรเลิศ
ตั้งใจ
<laughs>
ชาวเน็ตคนนี้ชื่อโยบอกว่าหนูเป็นคนติดน้ำตาลมาก
ร้านโยอ่ะคือ balance ดีเกินเข้าใจปะแล้วขายแพงมาถึงโต๊ะเนี่ยอย่าเพิ่งคาวหวานก่อนเลย
เหรอ
มันเชื่อม หรือไปร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอ่ะถ้ามีแคบหมูมีหนมถ้วยแกะแคบหมู
จิ้มน้ำตาล
จิ้มหนมถ้วยก่อนเพราะไม่หวาน
ชาวเน็ตเขาก็ถามมาอีกนะ
ถามเยอะจังวะป้าถามเยอะจังวะป้า
เป็นดาราที่บอกว่าตัวหอมไม่เหม็นเลย
วิธีการทำให้หนึ่งจักแร้ไม่ดำตัวไม่เหม็นปากไม่เหม็นไม่เกี่ยวอะไรกับอะไรเลยคือเป็นดาราแล้วทุกอย่างหายเลย เป็นดาราแล้วหายหมด
Squid Game เนี่ยเขาจะสร้างภาค3เขาติดต่อหนู
คือใช่ค่ะเป็นหนูเอง
คือไปแข่งกินปลาหมึก
ปลาหมึกทอดเป็น iconic ของเรื่องเลยของโกโกวาเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนหุ่นน้องเสื้
แล้วก็ทำท่า
อเหลืองใช่ไหมรอบนี้คือบอกได้เลยค่ะให้รอติดตามชม
ได้ข่าวว่าผู้กำกับ 4-5 คนช่วยกันทำเลยนะ
ใช่ค่ะห้าแพร่งด้วยค่ะ
<laughs> แล้ววันนี้ก็จบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ มีหนัง ปีหน้ามีหนังกับคริสติน่าแน่ๆให้โอกาสหน่อยขอช่องทางหน่อย Beauty and the Beast มีหนูคุณไอซ์พิชยาเขาจะกลับเข้ามาเล่นน้องๆอาจจะเกิดไม่ทันคือเขาเคยเป็นเบอร์หนึ่งของ
ไอพิชยา
GDH มาก่อน
เป็นการผสมที่ดีนะระหว่างเธอกับคริสติน่าแล้วก็ไอบทน่าจะหลุดยาวบทน่าจะหลุดยาว
คริสติน่าใช่
สนับสนุนโดยลิบิดลิปนางเงือก Mermaid Water Gloss